จะมีอะไรสนุกไปกว่าการแกล้งกันแบบสนุกเฮฮากันล่ะ ใจเย็นๆก่อนค่ะคุณพ่อ นี่มันไม่ใช่สัญญาณเตือนค่ะ หนูมาอีกแล้วอุ๊ย ผิดเวลาไปหน่อยแฮะ สวัสดีค่ะแม่ขาเป็นยังไงบ้างเหรอคะ ว้ายไฟไหม้เหรอ
Hmm.
<laughs> สนุกดีใช่ไหมล่ะคะ มาดูวิธีแกล้งกันในครอบครัวในวิดีโอใหม่ของเรากันเลย ว้าวว้าวมันคือวันแกล้งกันอย่างนั้นเหรอ ได้เวลาสนุกสนานแล้วสิ ได้เวลาอวดชาวโลกแล้วว่าฉันทำอะไรได้บ้าง ไม่มีความปราณีใดๆทั้งนั้น แล้วนี่มันคืออะไรกันเนี่ยอ๋อ
Hmm.
ฉันมีอาวุธพร้อมแล้ว วันนี้คือวันทำสงครามของครอบครัวของเรา ว้าวว้าวพ่อกับแม่ไม่มีทางรู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับตัวเองบ้าง
Mhm.
แล้วเราจะได้เห็นกันว่าใครจะชนะ โอ้ยเหนื่อยจังเลย วันนี้มีแต่เรื่องวุ่นวายเต็มไปหมด ขอนอนพักสักงีบแล้วกัน โอ้ยการได้นอนบนโซฟาที่บ้านนี้มันช่างดีเสียเหลือเกินใช่แล้วล่ะคุณพ่อขาการพักผ่อนครั้งนี้จะต้องเป็นครั้งที่พ่อลืมไม่ลงแน่นอน <laughs> สเปรย์ทำผิวสีแทนจะทำให้คุณพ่อนั้นจำตัวเองไม่ได้เลยล่ะ เรียบร้อย ดูอย่างกับนั่งเครื่องบินตรงมาจากไมอามี่เชียวละ <laughs> โอ้ยนี่ฉันหลับไปนานแค่ไหนกันล่ะเนี่ย
Hmm.
ว้ายที่รักหน้าคุณไปโดนอะไรมาเนี่ยฮะอีหยังว่าวเรื่องอีหยังนี่ทำไมวันนี้เธอทำตัวประหลาดจัง ก็คุณดูหล่อฉันไม่มีอะไรเนี่ย เอ้าดูให้เต็มตาสิ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยเป็นไปไม่ได้ ก็เกิดอีหยังขึ้นกับคอย โอ้โห ลูกเป็นคนทำอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าฉันทำอะไรได้บ้างโธ่สงครามครั้งใหญ่แน่งานนี้
Oh.
ว้าวว้าวได้เวลาสนุกสนานกันแล้วล่ะที่รัก คุณพร้อมหรือยังครับ ค่ะ พร้อมแล้วค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนอะ
Mhm.
ลูกรัก อยากจะดูมายากลไหม ส้อมคันนี้จะจิ้มทะลุลิ้นของแม่ลงไปเลยล่ะถ้าจะทำอะไรของพ่อน่ะมันอันตรายนะคะพ่ออายายพลาดแฮะว้ายตายแล้ว แม่คะ แม่เป็นอะไรหรือเปล่าคะ รถพยาบาล โทรเรียกรถพยาบาลเร็วเข้าสิคะ โอ้โห ดูนี่สิ ลิ้นของแม่หนูพ่อกระชากลิ้นของแม่ออกมา พ่อทำอะไรสักอย่างสิคะ แม่คะ แม่เป็นยังไงบ้างคะ พ่อทำอะไรลงไปเนี่ย แม่ขำอะไรหรอคะ เดี๋ยวนะ นี่พ่อกับแม่รวมหัวกันแกล้งหนูละคะ ลูกน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะว่ามันเป็นยังไง ลูกโป่งกับน้ำ สิ่งที่คุณต้องใช้สำหรับการแกล้งคนอื่นก็มีแค่นี้เอง ทั้งสองคนไม่ได้สงสัยอะไรเลย งานนี้จะต้องสนุกสนานแน่ๆ แม่คะ นี่ไงชุดที่หนูอยากให้พ่อซื้อให้
Hmm.
เอาไว้ค่อยคุยกันทีหลังนะ พ่อกำลังทำอะไรไร้สาระอีกแล้ว แล้วชุดนี้เป็นยังไงบ้างคะ เริ่มดีขึ้นไหม เอาเลยดีกว่า เยี่ยม น้ำกระฉูดออกมาแล้ว แม่คะ ดูสิคะ ว้ายตายแล้วไรอัน คุณทำอะไรของคุณน่ะ หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่ลูกสาวของเราอยู่ตรงนี้นะ อีกแป๊บเดียวก็จะเสร็จแล้ว คุณพูดยังไงผมก็ไม่อายหรอก น้ำขยะแขยงชะมัด เขาจะต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆ แม่คะ เรียกรถพยาบาลเร็วเข้าค่ะ พ่อเป็นบ้าไปแล้วแน่เลย นี่จะส่งพ่อไปไหนกันเหรอนี่ล้อเล่นหรอกเหรอ น้อยเนี่ย ขอสั่งสอนให้เข็ดหลาบหน่อยเหอะ วิธีแกล้งที่ฮาที่สุดที่ฉันคิดออกคืออะไรน่ะเหรอ ก็นี่ไงล่ะ
Hmm.
อาหารเช้าที่แสนจะอร่อยอร่อยที่ทำจากฟองน้ำสำหรับสามีของฉัน เอาฟองน้ำจุ่มลงไปในไข่ แล้วนำไปคลุกเคล้าเข้ากับแป้ง แล้วก็ห้ามลืมแป้งขนมปังเด็ดขาด perfect เลยล่ะ ดูน่ากินจังเลย ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วก็ทอดได้เลย ฉันว่านะเขาจะต้องชอบมากแน่ๆ ท่านผู้ชม กลิ่นหอมหวนน่าทานมาก ที่รักขา อาหารเช้าเสร็จแล้วค่ะ ว้าว นี่มันของอร่อยนี่ครับ คุณนี่น่ารักจังเลยนะคะ ดีจัง ผมหิวสุดๆเลยเนี่ย ให้กินช้างทั้งตัวผมยังกินได้เลย อะไรกันเนี่ย ผมไม่เข้าใจ ท่าทางเขาน่าจะชอบนะ <laughs> นี่มันฟองน้ำนี่ นี่คุณกล้าเอาฟองน้ำให้สามีกินเชียวหรือนี่ฉันพยายามสุดๆเลยนะ คุณไม่ขำบ้างเลยหรือไง ขอบคุณนะครับ อร่อยอร่อยสมัยนี้ แม่คะ เร็วเข้าค่ะ เราต้องแกล้งพ่อเดี๋ยวนี้เลย หนูมีไอเดียดีๆแล้ว สุดยอดลูก วิกอันนี้ดูเหมือนผมของลูกเป๊ะ ว่าแต่ลูกจะใช้มันยังไงบ้างเหรออ๋อเยี่ยมเลยพ่อไม่มีทางรู้แน่ๆ ที่รักคะ ขอฉันคุยด้วยหน่อยได้ไหมคะ ซินดี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ โอ้ นี่ลูกร้องไห้อย่างนั้นเหรอ เป็นอะไรไปเหรอลูก บอกพ่อมาสิว่าเป็นอะไรไปฮะหัวลูก หัวลูก พ่อจะไม่มีวันให้อภัยตัวเองเลย หนูอยู่นี่ค่ะพ่อ <laughs> พ่อก็ตลกดีนะคะ เวลาที่ร้องกรี๊ดกราดเนี่ย นี่เป็นมุกแกล้งกันที่เจ๋งที่สุดเลยล่ะที่รัก คุณจะต้องแชร์กันเยอะๆแน่เลย ฉันจะต้องแก้แค้นให้ได้ โอ้โห เขาโกรธจริงแฮะ ฉันชอบอาบน้ำฝักบัวจัง รู้สึกสดชื่นดีจังเลย เร็วเข้า ก่อนที่เธอจะเห็น อันนี้เอาช็อกโกแลตไปนะ เร็วเข้า ดัดให้เป็นรูปร่างที่เขาต้องการเลย ทำอะไรของคุณน่ะ นี่มันไม่ใช่เวลากินนะ มันจะต้องเป็นแบบนี้ก่อน เข้าใจบออ๋อได้เลยได้เลย เรียบร้อยละ ว่าแต่แบบนี้ใช่ไหมอ๋อก็เกือบเหมือนนิดหน่อย เงียบๆสิ เดี๋ยวเธอก็ได้ยินหรอก ว้าวว้าวเยี่ยมมาก ว้ายตายแล้ว นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันทำแบบนี้ไปได้ยังไง จะอ้วก ฉันไม่อยากจะเชื่อสายตาตัวเองเลย ฉันว่าเราทำสำเร็จแล้วนะ ตลกชะมัดเลย <laughs> แม่คะ นี่เป็นฝีมือของแม่เหรอเนี่ย ทำแบบนี้ได้ยังไงคะ เอ้า พ่อก็อยู่ที่นี่ด้วยเหรอ หนูไม่คิดเลยว่าพ่อจะกล้าทำแบบนี้กับหนู พ่อทำอะไรหรอ ช็อกโกแลตนี่อร่อยดีนะ โอ้ยเป็นหนังสือที่น่าเบื่อที่สุดเท่าที่เคยอ่านมาเลย อุ๊ย เธอหลับไปแล้ว เยี่ยมมากจ้ะ ได้เวลาแต่งคิ้วแล้วนะที่รัก เอาล่ะ เราจะเก็บมีดโกนไฟฟ้าไว้ทีหลัง ตอนนี้เราจะใช้แค่รองพื้นก็พอ โอเค เยี่ยมมาก เหมือนฉันไม่ได้ทำอะไรลงไปเลย และทีนี้ก็ปุ๊บปุ๊บปุ๊บฮ่าฮ่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ที่รัก คุณทำอะไรน่ะ ไม่นะ คุณเอามีดโกนมาทำอะไรเนี่ย คิ้วฉันหายไปไหน คุณนี่มันปีศาจชัดๆฉันจะฆ่าคุณ คุณจะต้องเสียใจ ที่รักฉันขอคุยด้วยแป๊บหนึ่งได้ไหมจะเอาอะไรจากฉันอีกล่ะโอ้โหนี่มันของฉันเหรอไม่นึกไม่ฝันเลยนะเนี่ยฉันอยากจะได้มานานแล้วสวยจังเลยมานี่หน่อยเร็วๆขอกอดหน่อยจีคุณน่ารักที่สุดในโลกเลยล่ะ
Hmm.
รีบทำอะไรที่คุณทำค้างอยู่ให้เสร็จแล้วเราจะได้ลองใช้กันเริ่มเลยดีไหมคะพ่อเอาเลยเฮ้ยดูเหมือนจริงมากนับ1
Mhm.
ถึง 3นะคะ1 2 3ว้ายแย่แล้วไม่นะเกิดอะไรขึ้นแม่คะขอโทษด้วยค่ะพวกเราไม่ได้ตั้งใจ ทีวีคุณทำทีวีฉันพังพอกันทีคุณตายแน่งานนี้ระวังตัวเอาไว้ให้ดีเถอะ มาเลยจ้ามาดูกันดีกว่าว่าพ่อน่ะเก่งแค่ไหนเร็วเข้าเร็วเข้าตามพ่อให้ทันเอาโอ้ยแย่แล้วสิเจ็บตาจังเลยพ่อเป็นอะไรไปคะให้หนูช่วยอะไรหรือเปล่าแต่ตาพ่อลูกลูกทำตาพ่อหลุด <laughs> ตายแล้วแล้วเราจะทำยังไงดีคะพ่อ <laughs> ลูกน่าจะได้เห็นหน้าตัวเองนะโอ้ยนี่หลอกกันเหรอคะเนี่ยทำไมหนูถึงได้ซื่อบื้ออย่างนี้เนี่ยสนุกใช่ไหมเล่า <laughs> ไหนดูสิว่ามีอะไรน่าสนใจหรือเปล่าอุ๊ยอะไรเนี่ยทีวีเป็นอะไรไปแปลกจังฉันไม่ได้เปิดนี่นาฮัลโหล ไรอันเรามาหาแกโดยเฉพาะอะไรกันเนี่ย ปิดดีกว่าโอ้ยขอยังชั่วหน่อยแกจะกำจัดเราไม่ได้ง่ายๆหรอกช่วยด้วยพวกเขาพยายามจะฆ่าฉันพวกผมยังว่าท่านอยากตายดูเหมือนว่าพ่อจะกลัวสุดๆเลยนะคะเราเป็นนักแสดงที่เก่งที่สุดเลยใช่ไหมล่ะคะพ่อ แม่คะมีอะไรให้กินหรือเปล่าคะมีสิจ้าลูกนี่ไงแม่ทำเอาไว้ให้ลูกนะว้าวดีเลยค่ะแม่เบอร์เกอร์ช่วยได้แน่นอน
Mhm. Hmm.
ฉันคิดอะไรออกแล้วล่ะเสียบหมากฝรั่งเข้าไปในเบอร์เกอร์2ชิ้นแล้วก็แปะเทปสีดำบนฟันว้าย แม่ขา ฟันหนู โอ้ยลูกสาวแล้วจะทำยังไงดีคะแม่โอ้ยที่รักขาฟันของซินดี้หลุดออกมาค่ะเรื่องใหญ่เลยนะเนี่ยโอ้ยก็แค่หมากฝรั่งเอง รสเปปเปอร์มินต์เหรอของโปรดพ่อเลยแม่คะหนูทำได้ดีเลยแต่พ่อว่าลูกต้องช่วยแม่แล้วล่ะ
Hmm.
เจ๋งจังเลยดูเหมือนมือจริงสุดๆเลยอะแล้วจะใช้ยังไงดีนะ อย่างนี้แหละดูน่าเชื่อถือได้อยู่แม่คะพ่อคะช่วยหนูด้วยค่ะหนูเอามือออกไม่ได้ อ๋อเจ็บมากเลยซินดี้เกิดอะไรขึ้นเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงกันเดี๋ยวใจเย็นๆก่อนนะว้ายตายแล้วมือหนูแล้วจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ จีรักครับผมขอไปลงก่อนนะครับอายา
Hmm.
หนูทำเกินไปหน่อยพ่อคะดื่มน้ำหน่อยนะคะมือลูกมันงอกออกมาจากไหนกันล่ะพอกันทีเราจะต้องเลิกแกล้งกันแล้วล่ะลูกทำแบบนี้ได้ยังไงกันเฮ้ยใครสั่งใครสอนเนี่ยโอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลย คุณชอบเรื่องราวการแกล้งหลอกกันในครอบครัวของเราหรือเปล่า คุณจะเอาวิธีไหนไปใช้แกล้งคนในครอบครัวของคุณเหรอ บอกเราได้ในช่องคอมเมนต์ไหนนะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์วิดีโอนี้ กดติดตามช่องของเรา และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยเด้อ คุณจะได้ไม่พลาดคลิปเรื่องราวที่เกี่ยวกับครอบครัวตอนใหม่ๆทางช่องทุมทุมชลักยังไงล่ะ